นายท่านคะ
หืม โอ้นี่มันของดีเลยนี่นะเห็นเอวมาตั้งเยอะก็จริงแต่นี่ถูกใจตั้งแต่แว็บแรกเลยดีมากดีมากๆเลยนี่เธอมาเป็นทาสของผมซะสิ
โอ้ย
เนี่ย ทำอะไรเนี่ยตัวประกอบชายคุง
แกน่ะตั้งใจจะร่ายมนต์เสน่ห์ใส่เอฟิลสินะ
แล้วจะทำไมล่ะหรือว่าแค่ระดับคนอย่างนายจะสู้แม่ทัพของอัศวินไทรเซนท่านไกลคนนี้อย่างนั้นเหรอ
ขอบอกไว้แค่นี้แล้วกัน ว่าอย่าคิดจะมาแตะต้องผู้หญิงของฉันเป็นอันขาด อย่าคิดจะมาแตะต้องผู้หญิงของฉันเป็นอันขาด
หา เป็นคำพูดที่น้ำเน่าชะมัดเลย เพิ่งจะเคยเห็นคนที่พูดจริงๆเป็นครั้งแรกไม่อายกันบ้างเหรอ
Status ที่เอ็นเอียงไปทาง skill เฉพาะนั่นน่ะ แกน่ะเป็นผู้มาเกิดใหม่เหรอ
นี่นายแอบดูอย่างนั้นเหรอ skill ปกปิดของผมระดับเอเชียวนะแต่มิเน่ประเมินที่เกินไปนั้นได้เนี่ย อ๋อหรือว่านายก็เป็นผู้เกิดใหม่อย่างนั้นเหรอ
เอฟิลรีบไปที่กำแพงป้องกันซะ จะรื้อป้อมปราการออก
ค่ะ นายท่านคะ ขอให้โชคดีนะคะ
skill ล่องหนเหรอเอฟิลจังใช่ไหม อย่าเพิ่งหนีไปไหนสิ
แกน่ะหุบปากไปเลย
เย้
สร้าง Obsidian Age ทั้งหมด4เล่ม สมบูรณ์ ตรงนั้นเหรอ
เจ้านั่น เหรอ ไม่ทำให้ตกใจเกินไปหน่อยเหรอเป็นแค่ตัวประกอบแท้ๆแต่มาเล่นงานพระเอกอย่างผมได้เนี่ย
ใช้เวลาสร้างตัวละครนานแค่ไหนกันล่ะเนี่ย ท่านพระเอกรูปหล่อคนนั้นน่ะ ฮีเลี้ยวไปซะ
เปล่าประโยชน์นะเฮริสมาเรียของผมไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางกายภาพหรือเวทมนต์ก็ไม่ผ่านได้โดยปกติแล้วจะทำลายสิ่งที่แตะต้องเป็นผุยผง แต่นี่เป็นดาบที่ทนทานพอสมควรเลยนะเนี่ย
ว่าแล้วว่าเจ้านี่แข็งแกร่ง
ยิ้มอะไรอยู่นะ อย่าแหยงยิ่งไปกว่านั้นข้างหลังว่างอยู่นะ
เจ้านี่หรือว่า ใช้มนต์เสน่ห์กับพวกพ้องทุกคนแบบนี้เนี่ยเป็นพระเอกที่น่าเหลือเชื่อจริงๆนะ
No no ทุกคนต่างก็ยินดีที่ได้รับใช้พระเอกรูปงามคนอย่างผมนี่นะ ดูซี่ดูซี่5-1ไงพวกมากชนะพวกน้อย
อย่าคิดมากเลยมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดก็ได้นะ
อย่าทำเป็นเก่งและรีบโดนจัดการไปได้แล้วหลังจากการกับนายแล้วจะไปรับเอลฟิลจัง ท่าทะลวงเหรอ เฮลิกซ์บาเลียของผมมัน
พวกมากชนะพวกน้อยอะไรกันนะ
นั่นน่ะโกเลมจริงๆเหรอ
ใช้ Adamant Guardian เป็นพื้นฐานสร้างขึ้นมาแล้วก็ใส่วิญญาณสถิตลงไป ไม่ใช่แค่เคลื่อนไหวโดยอัตโนมัติเท่านั้นแต่ยังใช้ skill ได้ด้วย
อ๋อแว่สีดำงั้นเหรอคิดเรื่องน่าสนใจได้นะเนี่ยเหล่าลูกแมวน้อยเอ๋ยไปเป็นคู่มือของพวกตุ๊กตานั้นหน่อยสิ
ฟังนะ อย่าเอาชีวิตเด็กพวกนั้นเชียวล่ะ เดี๋ยวจะคลายมนต์เสน่ห์ทีหลัง ไปได้ เอาละเท่านี้ก็ตัวต่อตัวแล้วนะ
ได้เลย จะเล่นด้วยก็ได้ <laughs> ตามผมคนนี้มาได้นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ <laughs>
เอามาแข่งกันสิว่าฝั่งไหนจะรวดเร็วกว่ากัน
<laughs> ไม่ถึงก็ต้องใช้เฮริกซ์มาเลีย
เฮ้ย
ไม่แล้วตัวประกอบชายคุงท่านนายไม่ว่าอะไรจะยอมให้เป็นข้ารับใช้ก็ได้นะ
พูดไปเถอะนะ ให้ตายยังไงก็ไม่เอา
น่าเสียดาย งั้น ตายซะ
เอาสิ นี่ มันโดนพวกเดียวกันอยู่นะ
ไม่ต้องคิดมากหรอกน่ามีตัวแทนอยู่ตั้งอีกเพียบเลยล่ะ
โอ้ย แกนะแก
หาเล่นไล่จับจบแค่นี้เหรอ
เฮ้ย
<laughs> งั้นเหรอ เป็นพวกที่คิดมากเรื่องแบบนี้เหรอนายนะแต่ว่านะ พวกคนในโลกนี้จะเป็นยังไงก็ช่างมันซะสิ
เฮ้ย
โลกที่อิสระไม่ผูกมัดโดยกฎอันน่าเบื่อ พลังที่ใช้ได้ตามใจอยาก ทำอะไรก็ได้ตามใจชอบด้วยพลังขี้โกงนี้ที่ได้มาจากการเกิดใหม่ เรื่องที่สนุกแบบนี้ถ้ากลับไปโลกเดิมไม่มีทางทำได้แน่นอน
เออ
นายเองก็จมไปกับความยินดีในการใช้พลังที่ได้มาไม่ใช่เหรอ แถมก็ทำหน้าสนุกไปกับการต่อสู้จนช่วยไม่ได้เลยนี่นะ เจ้าคนบ้าการต่อสู้คุง
ก็จริงนะ ที่ความรู้สึกถูกเติมเต็มด้วยพลังที่แข็งแกร่ง และก็หัวใจที่เต้นแรงน่ะ แต่ว่านะ การทำตามใจคนเดียวโดยไม่มองรอบๆมันน่าสมเพชจากก้นบึ้งของหัวใจและน่ารังเกียจเท่านั้นแหละ
ไม่สบอารมณ์เลย
ฉันก็ด้วย
เทริกซ์บาเลีย
Vortex Ash
มีแผลบนหน้าของผม
ทนไม่ได้งั้นเหรอ จนถึงตอนนี้ขอบคุณมากนะ คุโรโตะ
แก้ว
ฝากด้วยนะ
อ้าว
ยกโทษให้ไม่ได้ ยกโทษให้ไม่ได้เลย
โดนแบบนี้แล้วน่ะค่อยเข้าใจถึงความเจ็บปวดบ้างสักนิดไหมล่ะ
หุบปากไปเลยจะเป่าให้หายไปเดี๋ยวนี้แหละคอยดูให้ดีพลังที่แท้จริงของผมน่ะเวทมนต์ระดับ S ถ้าไม่ตายของผม
คาดหวังอยู่นะ
อย่ามาดูถูกกันนะ <laughs> เวทระดับ S สำหรับผู้ใช้เวทคือเป้าหมายสูงสุด อานุภาพนั้นเทียบได้ราวกับภัยพิบัติไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ และนี่ก็คือเทมเปรสบาเลียของผมไงล่ะ
เจ้านี่มันค่อนข้างแย่เอาการเลยนะ คุโรโตะเอานั่นออกมาหน่อยสิ
แก้ว
ขอบคุณนะคุโรโตะหลังจากนี้ก็เข้าไปซ่อนเลยนะ
แก้ว
ฝากด้วยนะคาถาทมิฬดิเซสเตอร์
<laughs> นายน่ะหนีไม่พ้นแล้ว แล้วไม่ปล่อยให้หนีไปด้วย
ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ทำร้ายป่า ที่มีความผูกพันกับเอฟิลหรอกนะ
นั่นมันไม่แย่ไปหน่อยเหรอ นายท่านคะ
ข้าเชื่อใจนะ ราชาเอ๋ย
พี่เคลจะเป็นอะไรไหมอะ
คุณท่านนะ ในตอนนี้คงกำลัง แสดงสีหน้าที่ดีอยู่สินะคะเนี่ย
ยังไม่สมบูรณ์แล้วก็เพิ่งเคยใช้จริงครั้งแรกล่ะนะ ขอลุยเลยแล้วกัน โอเรียนแดนไซ
แล้วมันทำไมล่ะ ตายซะ
คำนั้นน่ะขอคืนไปทั้งอย่างนั้นเลย นักอัญเชิญทมิฬ